สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 เสนอบทความพิเศษโดย อาจารย์อามีน มูซาอันนัดวี
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประสบกับพี่น้องผู้ติดตามรายการทุกท่านนะครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับเรากลับมาพูดคุยนะครับทำความเข้าใจ เรื่องราวของคนที่เป็นมุสลิมนะจริงๆแล้วเนี่ย ก็ไม่ใช่เฉพาะมุสลิมอย่างเดียวนะครับก็คงจะพูดว่าเป็น เรียกว่าความเป็นอยู่ของคนมนุษย์เรานะครับมนุษย์เรา นะไม่ว่าเขาจะอยู่ในสถานะใดก็ตามนะครับหรือว่าอยู่ในศาสนาใดก็ตามก็สามารถที่จะทำความเข้าใจแล้วก็เรียนรู้เรื่องราวต่างๆเหล่านี้ได้นะครับอย่าง เป็นธรรมชาติเลยทีเดียวนะครับ สิ่งที่สำคัญนะในการที่อยู่ร่วมกันเนี่ยบางทีก็เรียกว่า มีการ เป็นได้เลยนะเป็นพยาน คือเวลาเราทำอะไรด้วยกันเนี่ยมีสัญญากันก็ดีนะครับหรือว่าหยิบยืมเงินก็ดีนะทั้งหมดเราเนี่ยต้องมีพยานนะครับ เหมือนกันมีพยานจะช่วยทำให้มีการสำทับ นะครับในความเชื่อมั่นในสิ่งที่ได้พูดไปหรือว่า สิ่งที่เราทั้งหลายเนี่ยควรจะได้รับรู้นะครับ โดยเฉพาะยิ่งในการที่จะชดใช้หนี้สินก็ดีนะครับ หรือว่าสัญญาที่เราได้สัญญาอะไรกันไว้ก็ดีทั้งหมดเนี่ย ต้องอาศัยการมีพยาน อิสลามนั้นได้บอกเรื่องราวเหล่านี้ไว้นะครับในการเป็นพยานเนี่ยอยู่ นะในสิ่งที่เราพยายาม คือผู้ชายก็สามารถเป็นพยานได้ นะครับแล้วก็ผู้หญิงงั้นการเป็นพยานให้หลักการอยู่2ข้อนะครับคือมีพยาน2คนอย่างเช่น ในพิธีนิกะห์ที่เราจะได้เห็นกันอยู่บ่อยครั้งเนี่ยก็มีพยานนะ2คนนะครับเป็นผู้ชาย นะผู้ชาย2คนนะครับเป็นพยานว่า หญิงคนนี้ชายคนนี้นะครับได้มีการอยู่ร่วมกันฉันสามีภรรยานะครับ แล้วก็เรื่องของมหัตนะครับก็เป็นพยานได้ เพื่อที่จะได้ยืนยันในการ จ่ายมหัตก็ดีหรือว่าเมื่อเกิดปัญหาเกิดขึ้นนะครับในระหว่าง คู่บ่าวสาวนะฮะในการที่เขาดำเนินชีวิตไปหรือว่าอยู่ด้วยกันไปหรือว่า อยู่ด้วยกันแต่ว่ายัง ไม่ได้ร่วมหลับนอนเนี่ยนะครับก็ถ้ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นนี้ก็อาจจะ เรื่องของ สินสอดต่างๆนะครับหรือมหัดเหล่านี้ก็จะถูกนำมา ทำความเข้าใจกันนะครับก็ต้องอาศัยพยานนะครับซึ่งนี่ก็คือผู้ชาย2คนนะครับแต่ว่าถ้าไม่มีผู้ชายนะในหลักการอิสลามเนี่ยก็ให้ผู้หญิง2คนเหมือนกัน ครับนั่นหมายความว่าผู้ชาย1คนต่อผู้หญิง2คนนะครับ ทำไมถึงอย่างนั้นเพราะผู้หญิงนั่นนะครับความอ่อนไหวต่างๆเหล่านี้มันมีมากกว่า นะครับก็เลยให้มีการสำทับไว้นะครับแล้วว่าอัลริยาในกาวามูนาลานิซานะครับผู้ชายนี่แข็งแกร่ง กว่าสตรีกว่าผู้หญิงนะครับความแข็งแกร่งเหล่านี้ซึ่งเราก็ได้ พยายามเรียนรู้ทำความเข้าใจนะครับทั้งด้านสติปัญญาเนี่ยผู้ชายนี่มีความหนักแน่น นะครับมีความหนักแน่นนะแล้วก็ทางด้านร่างกายแล้วก็ทางด้านสติปัญญาด้วยนะ ร่างกายก็สามารถปฏิบัติศาสนกิจได้ครบ30 วันนะครับทุกอย่างที่อัลลอฮ์สั่งใช้เรื่องอิบาดาตเรื่องการนมาซการถือศีลอดก็ดีนะครับในรอบ1เดือนเนี่ย นะสามารถที่จะปฏิบัติได้ครบนะครับส่วนสตรีนั้นก็อาจจะมีเหตุอันจำเป็น นะในเรื่องของร่างกายที่เมื่อถึงเวลาเขาเหล่านั้นเนี่ยก็ไม่สามารถปฏิบัตินมาซไม่สามารถถือศีลอดได้นะอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยฉะนั้นในความหมายตรงนี้จึงให้ผู้ชายเนี่ยมีความแข็งแกร่งกว่านะครับในเรื่องการ เป็นพยานนะครับเราเห็นได้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างผู้ชายมาเนี่ยมีลักษณะที่กำยันแข็งแรงนะฮะแล้วก็อดทนสูงนั้นจึงได้กลายเป็นผู้นำนะครับ ได้เห็นได้ว่ามุสลิมเราเนี่ยนะครับผู้ที่เป็นผู้นำเนี่ยต้องเป็นผู้ชายนะ มีความนึกคิด นะครับใช้สติปัญญาไตร่ตรองได้มากกว่านะไม่หุนหันพลันแล่น นะครับในเรื่องของการหย่าร้างก็เช่นเดียวกันนะครับเขาจะให้ผู้ชายเนี่ยเป็นผู้ที่ทำหน้าที่ในการ หย่าร้างนะครับไม่อนุญาตให้กับผู้หญิงนะ ที่บอกผู้หญิงนี่ต้องหย่าร้างได้นะครับอันนี้ไม่ได้นะต้องให้สิทธิกับผู้ชาย นะถ้าผู้หญิงนี่หย่าร้างได้นี่นะครับก็หย่ากันวันละหลายสิบรอบเลยนะครับเพราะว่าอารมณ์โมโหความโกรธนะครับความแกร่งต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นนะฮะเวลาอยู่ด้วยกันในครอบครัวแล้วเนี่ยนะครับไม่พอใจอะไร ก็หย่าอย่างเดียวเลยนะครับอย่างที่เราได้ยินได้ฟังได้เห็นอยู่บ่อยครั้งนี่คือหลักการอิสลามที่อัลลอฮฺมาประทานมาให้นะครับและท่านนบีอิสลามก็นำสิ่งเหล่านี้มาบอกกับเราแล้วก็ให้มนุษย์ปฏิบัติตามนะครับอันนี้คือเรื่องหนึ่งที่เราสามารถทำความเข้าใจได้ นั้นการเป็นพยานเนี่ยสำคัญนะครับ คนที่เป็นพยานได้นี่ต้องมีคุณลักษณะด้วย นะครับคุณลักษณะการเป็นพยานคือ รักษาการละหมาดซื่อสัตย์นะครับ เป็นคนที่พูดจริงทำจริง นะครับในบาง เรียกทัศนะนี่ถือว่านะครับคนที่ใส่หมวกเนี่ยจะเป็นพยานได้นะ เพราะว่ามีความซื่อสัตย์นะครับเป็นความซื่อตรง นะฮะแต่จะเห็นว่าปาวุ้นจิ้นของเรานี่ใส่หมวกตลอดเวลาขึ้นแท่นนะฮะ มีการบริหารจัดการนะครับ ลักษณะแบบนี้คือมุมมองที่เรามองได้จาก แนวคิดนะครับของหลายๆท่านในการที่จะนำเสนอเรื่องของการเป็นพยานที่เราทั้งหลายคุยให้รู้ว่าการเป็นพยานแล้วเมื่อเราเป็นแล้วเนี่ยเราจะเป็นพยานเท็จได้หรือไม่อย่างไรเดี๋ยวเราก็ได้มาคุยกันว่าการเป็นพยานเท็จนั้นในอิสลามนั้นอนุญาตหรือไม่นะครับคงต้องจากกันก่อนครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อามีน มูซาอันนัดวี
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี 034-1-14779-6 ชื่อบัญชีมูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาคสนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน